เกมนี้มีชื่อว่าเกม Animal Racing นะครับ เกม Animal Racing เป็นเกมที่ วิธีการเล่นเราจะ เริ่มจากการที่เรา ใช้การ์ดสถานการณ์นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับ วางโดยรอบ แผ่นทางเดินครับ โดยแผ่นทางเดิน ก็จะมีสถานการณ์ที่ เราวางไว้ด้านละสี่ตำแหน่ง แล้วก็จะมีการ์ดส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถเก็บใส่ในตะกร้าไว้ได้เลยครับ และส่วนที่สอง จะมีการ์ด ป้องกันและการ์ดพิเศษ การ์ดป้องกันและการ์ดพิเศษนี้จะอยู่ใน กองกลาง เราจะวางไว้กองกลาง จะได้รับเมื่อตัวละคร เดิน เช่นว่าตัวละคร น้องลิงนะครับ เริ่มจากจุดแรกเดินไปตกสี่สถานที่หลักนะครับ ตรง มุมด้านข้าง ก็จะได้สิทธิ์ในการจับ การ์ดป้องกันที่อยู่ตรงกลางนะครับ การ์ดป้องกันและการ์ดพิเศษก็จะวางไว้ตรงกลางนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เวลาที่เราเดินอยู่ในสถานที่หลักทั้งสี่มุมนะครับ เมื่อทุกครั้งที่ตกนะครับ ก็จะได้สร้างแลนด์มาร์คไปหนึ่ง หนึ่งตัว และถ้าเกิดเราสร้างได้ครบทั้งสี่พื้นที่เราก็จะเป็นผู้ชนะในทันทีนะครับ และในกรณีที่เพื่อนเราเดินมาตกด้วยกันนะครับ ในที่เดียวกันอย่างเช่นแบบนี้ ก็ จะไม่เป็นการยึดนะครับ แต่จะเป็นการครอบครองพื้นที่ร่วมกันครับผม อ่าเมื่อเข้าใจวิธีการเล่นเบื้องต้นแล้วนะครับ เราจะเริ่มเล่นกันเลยเมื่อเซตเกมเรียบร้อยนะครับ โดย เหรียญรางวัลที่จะได้รับในแต่ละผู้เล่นก็จะต้อง ได้รับเหรียญคนละสิบเหรียญนะครับ คนละสิบเหรียญ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นมากนะครับจำนวนมากอาจจะลดเหลือคนละห้าเหรียญหรืออาจจะเล่นเป็นทีมก็ได้นะครับ อันดับแรกเมื่อได้เหรียญแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาเลือกตัวละครนะครับ อ้าวอันนี้เราก็ให้เพื่อนสุ่มจับเลือกตัวละครที่มีอยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เราก็ ตอนนี้เราได้น้องเต่านะครับ ได้น้องเต่าแล้วก็อีกท่านหนึ่งได้เป็นลิงแล้วเราก็เก็บใส่ ตะกร้าไว้นะครับ นี้เราต้องมาอ่านคุณสมบัติของตัวละครเรา ซึ่งน้องเต่าก็มีสมบัติในการคุณสมบัติในการทนภัยแล้งภัยหนาว น้ำท่วมวาตภัยแผ่นดินไหวและภาวะโลกร้อนแบบนี้ เราก็จะต้องคอยดูคุณสมบัติของตัวละครเราเมื่อตกในภัยพิบัติแต่ละที่ก็จะได้คุณสมบัติในการป้องกันนั้นนะครับ อ่าอันนี้เราลองเล่นนะครับ วิธีการเล่น เราก็จะเริ่มจากการที่เอาตัวละครเริ่มที่จุดสตาร์ททั้งสองตัวละคร แล้วก็ แจกแลนด์มาร์คของผู้เล่นคนละสี่ตัวนะครับ เอาไว้ในการ สร้างแลนด์มาร์คเมื่อตกพื้นที่สำคัญนะครับเริ่มแรกในการทอยลูกเต๋านะครับผมได้สิบแต้มนะครับก็เดินไป นะครับเราจะเดินตามรอยเท้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเคครับโชคดีมากเลยได้ ตรงมุมพอดีเลยนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ในการจับการ์ดนะครับหนึ่งแผ่น จับมาได้เป็นการ์ด หน้ากากนะครับคุณสมบัติป้องกันภัย มลพิษทางอากาศเชื้อไวรัสสารเคมีวาตภัยไฟป่าและอัคคีภัยอ่ะเราก็เก็บไว้เป็นการ์ดป้องกันของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค จำนวน
สามสี่ห้า
แปดแต้ม
เจ็ดแปด
อ่าตรงนี้เป็น รถจักรยานไฟฟ้า นะครับ ใช้รถจักรยานไฟฟ้าแทนมอเตอร์ไซค์คะแนนเพิ่มสิบคะแนนนะครับก็ได้รับเหรียญไปสิบ สิบคะแนนครับเหรียญละห้าคะแนนนะครับก็ได้ไปสองเหรียญครับ อ่าโอเคต่อไปตาผมนะครับ ฟึบนะครับได้ สี่แต้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตรงนี้เป็น ขาดน้ำความแห้งแล้งจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับ คะแนนลดยี่สิบคะแนนทีนี้เราก็ไปดูว่า เรามีการป้องกันภัยในเรื่องของ ภัยแล้งไหมอ่าน้องเต่าทนภัยแล้งนะครับนี่ความแห้งแล้งน้องเต่าทนภัยแล้งเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียคะแนนนะครับไม่ต้องเสียคะแนน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ภัยแล้งเช่นเดียวกันลองดูครับ
ทน
น้องลิงทนภัยแล้งอีกเช่นเดียวกันครับไม่ต้องเสียคะแนนเราก็จะเล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเมื่อครบเวลาในการเล่นนะครับเราก็จะดูที่เหรียญของใครนั้นมีมากที่สุดนะครับก็เป็นผู้ชนะส่วนถ้าในระหว่างการเล่นถ้ามีคนสร้างแลนด์มาร์คได้ครบ ทั้งสี่มุมก่อนก็จะเป็นผู้ชนะครับผมในเบื้องต้นของการเล่นเกม Animal Racing ก็ประมาณนี้ครับ